พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่ล่องลอยอย่างสงบอยู่บนฟ้า ในเมืองเมโทรซิตี้ และพวกเราอยู่ที่นี่ได้ไงหรอ เมื่อศตวรรษก่อนผู้ก่อตั้งเมืองเมโทรซิตี้ได้เห็นว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไป พวกเขาก็เลยยกเทือกเขาโซเฟียขึ้นจากพื้นโลก และส่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกเราก็ไม่รู้เลยว่าพื้นโลกที่พวกเราทิ้งไปนั้นเป็นยังไงกันบ้าง แต่พวกเราก็มีความสุขที่มีหุ่นยนต์เป็นเพื่อน และคอยช่วยเหลือพวกเรามาตลอดจนมาถึงปัจจุบัน ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Thutsapong Studio และการ์ตูนที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือ AstroBoy เจ้าหนูปรมาณู ขอย้ำนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู ส่วนใครที่เคยดูแล้วนั้นก็สามารถรับชมได้เลยครับ และเรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมกันครับ เปิดมานะครับ โทบี้หรือพระเอกของเรา เขานั้นก็ได้เพิ่งกลับจากโรงเรียน แล้วพ่อของพระเอกที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาก็ได้โฮโลแกรมมาบอกโทบี้ว่า ประธานาธิบดีสโตน สั่งให้พ่อของเขาเปิดตัวหุ่นดิสกิปเปอร์เร็วขึ้น ซึ่งก็เลยทำให้ต้องขอเลื่อนนัดพาไปดูประชุมสัมมนาครับ จากนั้นพอพ่อพระเอกที่ได้คุยกับโทบี้เสร็จ โทบี้ก็เลยสั่งหุ่นออรินให้พาไปที่กระทรวงวิทยาศาสตร์ ต่อมาโทบี้ที่ได้เข้าไปในกระทรวงวิทยาศาสตร์แล้วนั้น เขาก็ได้เจอพ่อของตัวเองครับ แต่ยามที่นั่นก็ได้จับตัวโทบี้ไปขังเอาไว้ก่อน แต่ในขณะนั้นเอง โทบี้เขาก็ได้แอบหยิบการ์ดของยามเอาไว้ก่อน ซึ่งก็เลยทำให้โทบี้สามารถเปิดประตูหนีออกมาคืนได้ แล้วก็ตัดมาที่ห้องแลบของกระทรวงวิทยาศาสตร์ พ่อของพระเอกในตอนนี้นั้น เขาก็ได้สั่งให้หุ่นบรรจุแกนพลังงานบลูคอลลงในหุ่นดิสกิปเปอร์ แต่ด้วยความเห็นแก่ตัวของประธานาธิบดีที่ต้องการชนะการเลือกตั้งอีกครั้งนั้น เขาก็ได้เห็นว่าแกนพลังงานบลูคอลเป็นแกนที่ไร้พิษภัย มีแต่พลังงานด้านบวกอย่างเดียว ซึ่งประธานาธิบดีเขาก็ต้องการให้หุ่นดิสกิปเปอร์ใส่แกนพลังงานเรดคอลแทน เพราะแกนพลังงานเรดคอลนั้นเป็นแกนที่อันตรายและเป็นพิษภัยมากที่สุด ต่อมาหลังจากที่ได้ใส่แกนพลังงานเรดคอลลงไปในหุ่นดิสกิปเปอร์สำเร็จ พระเอกเขาก็ได้เข้ามาในห้องแลบของกระทรวง โดยที่ไม่มีใครรู้ และพระเอกเขาก็ได้มาแอบดูการทดลองของหุ่นดิสกิปเปอร์ครับ แต่ในขณะนั้นเองหุ่นดิสกิปเปอร์ก็ได้เกิดอาละวาดขึ้นมาก่อน ก็เลยต้องทำให้พ่อของพระเอกต้องได้ปิดประตูฉุกเฉินมากั้นเอาไว้ก่อน ซึ่งก็เลยทำให้โทบี้ได้ติดแหง็กกับหุ่นดิสกิปเปอร์ด้วยครับ และพ่อพระเอกที่ได้เห็น เขาก็ไม่สามารถเปิดประตูฉุกเฉินกลับคืนมาได้ ต่อมาหุ่นดิสกิปเปอร์นั้น เขาก็ได้เปล่งพลังของเรดคอออกมา แล้วก็เลยทำให้โทบี้ได้เสียชีวิตลงครับ จากนั้นหุ่นดิสกิปเปอร์ก็ได้ทำลายประตูฉุกเฉินลง แต่ด็อกเตอร์เลฟันเขาก็ได้ใช้สายพลังของบลูคอจ่อไปที่หุ่นดิสกิปเปอร์ก่อน ซึ่งก็เลยทำให้หุ่นดิสกิปเปอร์ได้ตายไปอีกคนครับ ต่อมาหลังจากที่พ่อของพระเอกได้เสียโทบี้ไป เขาก็ได้มีแผนที่จะสร้างโทบี้แบบหุ่นยนต์ขึ้นมาใหม่ โดยมีเส้นผมที่เป็น ดี เอ็น เอ ของโทบี้เอามาเป็นหน่วยความจำหลักของโทบี้คนใหม่ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา พ่อของพระเอกก็ได้เริ่มสร้างโทบี้คนใหม่ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือการใส่แกนพลังงานบลูคอหรือหัวใจหลักลงไปในตัวโทบี้ครับ ต่อมาโทบี้เขาก็ได้มีชีวิตขึ้นมาแต่ในฐานะหุ่นยนต์ ซึ่งโทบี้ที่ได้กลับมาก็เลยทำให้พ่อพระเอกนั้นดีใจไปอย่างมาก แล้วพ่อพระเอกก็ได้พาโทบี้กลับบ้านครับ แล้วก็ตัดไปในวันต่อมา โทบี้ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นหุ่นยนต์ และพ่อพระเอกเขาก็ได้มาบอกโทบี้ว่า จากวันนี้เป็นต้นไปโทบี้ไม่ต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว เพราะพ่อของเขาจะสอนการเรียนให้กับโทบี้เอง โดยพ่อพระเอกเขาก็ได้เอาหนังสือมาให้โทบี้อ่าน แต่พระเอกนั้นเขาก็ได้เอากระดาษจากหนังสือมาพับเล่นแทน ซึ่งก็เลยทำให้พ่อพระเอกที่ได้เห็น เขาก็ได้เกิดไม่พอใจขึ้นมา และเขาก็ได้ไล่โทบี้ไปที่ห้องครับ ส่วนโทบี้ที่ได้มานั่งเศร้าที่ห้องนั้น อยู่ดีๆเขาก็สามารถฟังภาษาหุ่นยนต์คุยกันออกขึ้นมาได้ และตัวพระเอกนั้นก็ยังสามารถบินได้อีกด้วย พอพระเอกที่ได้เห็นว่าตัวเองสามารถบินได้ เขาก็เลยได้โอกาสบินว่อนไปทั่วเมืองเลยครับ แล้วก็ตัดมาที่ทางประธานาธิบดี ตอนนี้ท่านประธานาธิบดีนั้น เขาก็ได้เห็นเซ็นเซอร์ตรวจจับว่ามีแกนพลังงานบลูคอร์กำลังบินว่อนไปทั่วเมือง ซึ่งพอประธานาธิบดีที่ได้เห็น เขาก็เลยสั่งกองกำลังทุกหน่วยให้ออกไล่ล่าตามจับแกนพลังงานบลูคอร์กลับคืนมา ส่วนโทบี้ที่ได้กลับมาบ้านนั้น เขาก็ได้เห็นพ่อของเขาและด็อกเตอร์เลฟันอยู่ในห้อง และด็อกเตอร์เลฟันเขาก็ได้บอกความจริงกับโทบี้ไปว่า อันจริงๆแล้วโทบี้นั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นหุ่นยนต์ครับ ส่วนพ่อของพระเอกในตอนนี้ เขาก็ไม่ได้ต้องการโทบี้อีกแล้ว เพราะเวลาที่พ่อพระเอกมองโทบี้ทีไร จะเหมือนกับเป็นการตอกย้ำว่าโทบี้ได้ตายไปแล้ว ซึ่งโทบี้ที่ได้ฟังแบบนั้น เขาก็เลยบินหนีออกจากบ้านไปเลยครับ แล้วโทบี้ที่ได้หนีออกจากบ้านมา เขาก็ได้เจอกับกองกำลังหน่วยยานของประธานาธิบดี ซึ่งพอประธานาธิบดีที่ได้เห็นตัวหุ่นที่มีแกนพลังงานบลูคอร์ เขาก็เลยรู้เลยว่าตัวหุ่นบลูคอร์นี้ คือลูกชายของดอกเตอร์เทนมะ หรือลูกของพ่อพระเอกนั่นเองครับ และประธานาธิบดีนั้น เขาก็เลยสั่งยิงกราดไปที่ตัวโทบี้ครับ แต่ตอนแรกประธานาธิบดีก็คิดว่ากำจัดพระเอกไปได้แล้ว แต่อันจริงๆพระเอกนั้น เขาก็แค่กระเด็นตกไปยังพื้นโลกเฉยๆ โดยประธานาธิบดีที่ได้เห็น เขาก็เลยออกสั่งหมายจับตัวโทบี้ต่อไป ส่วนโทบี้ในตอนนี้นั้น เขาก็ได้ตกลงมาที่กองขยะของหุ่นยนต์ครับ แล้วโทบี้เขาก็ได้เจอกับมนุษย์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนแรกเขาชื่อเฟน ส่วนคนที่สองที่เป็นเด็กผู้หญิง เขาชื่อวิดเจต คนที่สามที่เป็นเด็กผู้ชาย เขาชื่อสล็อต และผู้หญิงคนสุดท้ายเขาชื่อโครา ต่อมาโทบี้เขาก็เลยบอกพวกมนุษย์ไปว่า ตัวเขานั้นมาจากเมืองเมโทรซิตี้ แต่พระเอกที่ยังเล่าไม่ทันเสร็จ เขาก็ได้โดนหุ่นยนต์คู่หนึ่งจับตัวไปก่อน และพวกหุ่นยนต์ที่จับพระเอกมานั้น พวกเขาก็คือกลุ่ม อาร์ อาร์ เอฟ ที่คอยต่อต้านอิสระจากพวกมนุษย์ ต่อมาพวก อาร์ อาร์ เอฟ พวกเขาก็ได้ถามชื่อพระเอกไปครับ พระเอกเขาก็เลยตอบไปว่าเขาชื่อโทบี้ ซึ่งพวกหุ่นยนต์ที่ได้ฟัง พวกเขาก็เลยคิดจะตั้งชื่อใหม่ให้กับพระเอกแทน และชื่อที่ถูกตั้งใหม่กับพระเอกนั่นก็คือ แอสโตร ส่วนตั้งแต่ฉากนี้เป็นต้นไป ผมจะเรียกชื่อพระเอกว่า แอสโตร นะครับ ต่อมาพวกมนุษย์ที่เคยเจอพระเอกมาก่อน พวกเขาก็ได้ช่วยพระเอกหนีออกจากที่นั่น แล้วพวกเขาก็ได้พาพระเอกเข้าไปในเมืองครับ และระหว่างทางไปนั้น พระเอกเขาก็ได้นำชื่อตัวเองไปว่าเขาชื่อแอสโตร ต่อมาพวกมนุษย์ที่ได้พาแอสโตรมาที่บ้าน ซึ่งก็เลยทำให้พระเอกนั้นได้รู้ว่าที่นี่มีแต่เด็กจรจัด โดยมีแฮมเมตเป็นนักซ่อมหุ่นยนต์ และก็เสมือนเป็นพ่อของเด็กจรจัดด้วยครับ และก็ตัดไปในวันต่อมา พวกเพื่อนของพระเอกนั้น พวกเขาก็ได้ออกหาอะไหล่หุ่นยนต์กัน เพราะเพื่อที่จะเอาอะไหล่นั้นไปให้แฮมเมตไว้สร้างหุ่นยนต์ ต่อมาแอสโตรเขาก็ได้ไปเจอหุ่นยนต์เก่าตัวหนึ่ง ซึ่งหุ่นตัวนั้นมีชื่อว่าซ็อก และมันก็มีอายุประมาณหนึ่งร้อยปีที่แล้ว จากนั้นพระเอกเขาก็ได้ใช้พลังของบลูคอร์ส่งไปให้หุ่นซ็อก ซึ่งก็เลยทำให้ซ็อกกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และแอสโตรเขาก็ได้พาซ็อกกลับมาที่บ้านครับ ส่วนแฮมเมตที่ได้เห็นซ็อกนั้นเขาก็ดีใจไปอย่างมาก ต่อมาแฮมเมตเขาก็ได้เอาเครื่องวัดไฟฟ้าไปวัดที่ตัวซ็อก แต่ในขณะนั้นเอง เครื่องวัดไฟฟ้าก็ได้ตรวจจับพลังงานมหาศาลในตัวแอสโตร แต่แฮมเมตที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยบอกไปว่าเจ้าเครื่องนี้มันไว้ใจไม่ค่อยจะได้ และก็ตัดไปในวันต่อมาที่สนามประลองหุ่นยนต์ พวกพระเอกที่ได้เข้ามาในสนามประลองหุ่นยนต์นั้น แฮมเมตเขาก็เลยได้โอกาสเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตไปที่แอสโตรครับ เพราะแฮมเมตเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแอสโตรนั้นคือหุ่นยนต์ และพระเอกเขาก็เลยได้สลบไป ต่อมาแฮมเมตเขาก็ได้พาแอสโตรขึ้นสนามประลองหุ่นยนต์ ซึ่งพระเอกเขาก็เลยต้องต่อสู้กับหุ่นทุกตัวที่ลงสนาม จนแอสโตรเขาก็ได้มาถึงหุ่นยนต์ตัวสุดท้าย นั่นก็คือหุ่นซ็อกครับ แต่พระเอกที่เห็นแบบนั้น เขาก็เลือกที่จะไม่ต่อสู้กับซ็อก ส่วนซ็อกเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะต่อสู้กับแอสโตรเช่นกัน ซึ่งซ็อกเขาก็เลยเลือกที่จะไปกระทืบแฮมเมตแทน แต่ในขณะนั้นเอง ยานกองกำลังของทหารประธานาธิบดีก็ได้โผล่มาก่อน และพวกทหารก็ได้จับแอสโตรขึ้นไปในยานครับ แล้วก็ตัดมาที่ห้องแลบของกระทรวง ประธานาธิบดีเขาก็ได้สั่งให้พ่อของพระเอก เอาแกนพลังงานบลูคอร์ออกจากตัวแอสโตร แต่พ่อพระเอกที่ยังรักและห่วงใยในตัวแอสโตรอยู่นั้น เขาก็เลยให้แอสโตรรีบบินหนีไปจากที่นี่ ซึ่งประธานาธิบดีที่ได้เห็น เขาก็เลยเอาแกนพลังงานเรดคอร์ไปใส่ที่ตัวหุ่นดิสกิปเปอร์ และประธานาธิบดีก็ได้สั่งให้หุ่นดิสกิปเปอร์นั้น ไปทำลายแอสโตรและชิงบลูคอร์กลับคืนมา พอดิสกิปเปอร์ที่ได้ฟังเสร็จ เขาก็เลยดูดซับเหล็กทุกอย่าง เพื่อเอามารวมร่างและทำให้ตัวใหญ่ขึ้น ส่วนแอสโตรที่ได้เห็นว่าเมืองในตอนนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย เขาก็เลยต้องรีบกลับมาที่เมืองเมโทรซิตี้ ซึ่งพระเอกที่ได้กลับมานั้น เขาก็ได้เห็นหุ่นดิสกิปเปอร์ที่ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็เลยได้ต่อสู้กันครับ แต่ในขณะนั้นเอง กลไกเมืองเมโทรซิตี้ก็ได้เกิดเสียขึ้นมาก่อน ก็เลยทำให้เมืองเมโทรซิตี้ได้ตกลงสู่พื้น ส่วนแอสโตรที่ได้เห็นนั้น เขาก็เลยรีบไปช่วยเมืองเมโทรซิตี้โดยการชะลอความเร็วให้ตกสู่พื้นช้าที่สุด ซึ่งแอสโตรที่ได้ช่วยเมืองเสร็จ เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาตัวเองเข้าแลกกับหุ่นดิสกิปเปอร์ โดยการพุ่งเข้าไปในตัวหุ่นดิสกิปเปอร์ และเมื่อแกนพลังงานบลูคอร์และเรดคอร์เจอกัน ก็เลยทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ครับ ต่อมาแอสโตรที่ร่างกายไร้ชีวิตแล้วนั้น หุ่นซ็อกที่ได้เห็น เขาก็เลยแบ่งสารสีน้ำเงินจากตัวเขาไปให้แอสโตร และก็เลยทำให้พระเอกนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ส่วนประธานาธิบดีนั้นเขาก็โดนจับครับ และการ์ตูนเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลง ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการ์ตูนเรื่องนี้ คือผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ การ์ตูนที่ผมสปอยในเรื่องนี้ มันก็อาจจะมีเนื้อหาที่ขาดหายไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมนั้นต้องเน้นเนื้อหาหลักในการสปอย ซึ่งแน่นอนเนื้อหาไหนที่มันขาดหายไป ผมก็ต้องขอโทษในณที่นี้ด้วยนะครับ และตอนนี้ช่อง Thutsapong Studio ก็ได้มีช่องไลฟ์สดสตรีมเกมแล้วนะครับ ชื่อว่าช่องทัศพงศ์เกม ซี เอช ใครที่อยากมาแจมตอนผมไลฟ์สตรีมสด หรือแค่อยากพูดคุยกันเล่นๆ ก็สามารถพิมพ์ชื่อหาใน YouTube หรือกดลิงก์ตามใต้กล่องข้อความเลยครับ และก็มาถึงช่วง คิว แอนด์ เอ ที่ทุกคนรอคอยกัน มาที่คำถามแรกนะครับ คิว แอนด์ เอ ตั้งแต่สปอยอนิเมะพี่ชอบเรื่องอะไรมากที่สุด เอ่อ ผมก็ชอบทุกเรื่องเลยครับผม พี่อายุเท่าไหร่แล้วคะส่วนสูงเท่าไหร่คะ ขอแค่นี้ผมอายุสิบห้าสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ คิว แอนด์ เอ ทำไมถึงทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube ผมเหงาครับ พี่อายุเท่าไหร่สิบห้าครับ พี่ชอบกินอะไรชอบกินกุ้งครับ พี่ชอบดูหนังอะไรมากที่สุด ชอบดูการ์ตูนมากกว่าครับ เอ่อ พี่ชอบสีอะไร ชอบสีฟ้าครับ คิว แอนด์ เอ พี่ใช้ไมค์ยี่ห้ออะไร ผมใช้หูฟัง แฟเอ่อ ผมใช้หูฟังของ เอ่อ แฟนทิตครับ ที่มันมีไมค์มาพร้อมมาแหละ ผมใช้ไมค์คู่กับหูฟัง ก็เลยเสียงมันจะอาจจะดูกากๆ คิว แอนด์ เอ ชอบอนิเมะอะไรครับ เอ่อ ผมชอบทุกเรื่องเลยครับผม ที่ผมสปอยมา คิว แอนด์ เอ พี่ใช้อารมณ์ไหนสปอยครับ เอ่อ ผมใช้อารมณ์ปกติครับ พี่ใช้มือถือรุ่นอะไร ผมใช้ เอ่อ ไอโฟน สิบเอ็ด ครับ คิว แอนด์ เอ พี่ใช้แอปอะไรตัดต่อ ผมใช้ Vegas Pro ครับ พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากใคร ผมได้มาจากพี่ ดี ซี Movie ครับ พี่ชอบเล่นเกมอะไร Minecraft ครับ พี่มีแฟนยัง โสดครับผม โสดตลอด คิว แอนด์ เอ อยากให้พี่เล่นเกม สลับผมทำช่องเกมอีกช่องครับผมไปดูได้ คิว แอนด์ เอ จบตอนไหน ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่มีแฟนไหม โสดครับ พี่อายุพี่อายุเท่าไหร่ สิบห้าครับ ลุงตู่จะออกเมื่อไหร่
F B I, open up!
ก็จบไปแล้วนะครับกับ คิว แอนด์ เอ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และ Thutsapong Studio ก็ขอกราบลาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ